ใน ไลน์ นะครับมีโปรแกรมแปลภาษาที่ทำได้ง่ายนะครับทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เข้ามาใน ไลน์ นะครับคำว่าหน้าหลักนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่คำว่าบวกบวกเพิ่มเพื่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดคำว่าบัญชีทางการที่แนะนำนะครับ กดดูทั้งหมดครับ หลังจากนั้นกดค้นหาครับพิมพ์คำว่า translator นะครับ หลังจากกดค้นหาคำว่า translator นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ก็จะมีตอนนี้มี สอง อันให้เลือกนะครับ คือจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาเกาหลีนะครับ หรือจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราให้เรากดเลือกที่คำว่าไทยเป็น English ครับ หลังจากนั้นให้กดบวกเพิ่มเพื่อนนะครับ กดคำว่าแชทครับ เมื่อเรามาด้านนี้นะครับ เราต้องการให้ตัวในแอปเนี้ยแปลเป็นภาษาอังกฤษเราก็พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็พิมพ์ภาษาไทยแล้วก็ในตัว ไลน์ นี้จะแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ Hello my name is TikTok นะครับ ตอนนี้เมื่อเราพิมพ์ภาษาไทยแล้วตัว ไลน์ แปลเป็นภาษาอังกฤษ สมมุติว่าเราจะสนทนากับผู้สนทนาเราก็กดค้างไว้เพื่อคัดลอก แล้วก็นำข้อความนี้ไปส่งในแพลตฟอร์มอื่นๆ เพื่อสนทนากับเขาได้นะครับ ยังไงลองทำดูกันนะครับ สวัสดีครับ